สวัสดีครับอยู่กับผม Morgan Travel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนบางพระนะครับ จังหวัดชลบุรีนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูเขื่อนบางพระด้านบนว่ามีความสวยงามแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางเดินกลางเขื่อนเลยฮะกำลังเดินขึ้นขึ้นไปสันขึ้นไปสันเขื่อนนะครับ อีกนิดนึงก็จะถึงสันเขื่อนแล้ว ตอนนี้ขึ้นมาได้ประมาณกลางเขื่อนแล้ว <laughs> ดูสิสูงมาก เห็นไหม เห็นนั่นรถผมไหม นั่นรถผมนะ <laughs> ขับมาจากกทมฮะสักพักนึงก็จะกลับกทมละ วันนี้เรามาแวะชมเขื่อนกันก่อนนะ ขอโทษที่ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ อาจจะมืดไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ่ายเก็บไว้ดูเล่น <laughs> อันนี้คือข้างทาง เหมือนเป็นดอกหญ้าข้างทางนะฮะ สวยมากฮะ ผมชอบถนนนี้มากที่สุดเลยของชลบุรีนะ เป็นถนนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิต้นไม้อ่ะ ต้นไม้ด้านขวาที่ที่ที่ส่องให้ดูเนี่ย ริมถนนเนี่ย มันจะกลายเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้นไม้เขาเรียกใบไม้เปลี่ยนสีเหมือนญี่ปุ่นอ่ะ เหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีจะเป็นสีส้มๆ สีชมพูก็มีนะฮะ สวยมากครับ แต่ตอนนี้ปลายเดือน ปลายปีละ มันไม่สวยไง เพราะว่ามันไม่ได้เป็นหน้าร้อนนะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อน ต้นไม้มันจะเปลี่ยนสีนะฮะ เขาเรียกว่าอะไร ฤดูเปลี่ยนสีหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เห็นรถคันเล็กๆนู่นไหม ทางนั้นมันจะเป็นทางที่ขึ้นไปสันเขื่อนอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็เลาะรอบสันเขื่อนเลยฮะ ทางนั้นเคยไปแล้ว ครั้งที่แล้วมากับเพื่อนฮะสองคน นู่นขับรถไปทางนู่น อันนี้จะเป็นถนนด้านล่างของเขื่อนนะครับ นั่นรถผมเอง นู่นทางเข้าเขื่อน ขับเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่นี่ให้เข้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลายคนมาครั้งแรกนี่เห็นเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตรงนั้นเนี่ย มันดูเหมือนแบบว่าแบบยังไง เป็นสถานที่ราชการใช่ปะแบบดูปิดอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเขาเปิดให้ตลอดนะเห็นไหม คนปั่นจักรยานเข้ามาเขาก็เปิดให้ คนทั่วไปก็เปิดให้ รถ รถเข้ามารถก็เข้ามาได้นะครับ ทางนั้นรถเข้ามาได้นะฮะ หลายคนคิดว่าแบบยังไง พอมาถึงตรงหน้าหน้าทางเข้าแล้วก็แบบจะมาจอดดู จะมาถามว่าเข้าได้ไหมอะไรเงี้ย ผมเคยแล้วไง <laughs> ถึงเขื่อนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ ว่าเราว่ามันจะเป็นยังไงสวยแค่ไหน สวยสดงดงามครับ สมกับที่ขับมาหนึ่งชั่วโมงจากกทมนะฮะ สุดยอด เป็นไงครับ ภาพอาจจะมืดนิดหน่อยนะฮะ บอกว่าสวยมาก สวยมาก วันนี้ก็สามารถปั่นจักรยานเล่นได้นะฮะ เขาเรียกว่าอะไร วิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้าปะ เออ วิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้าได้นะฮะ โห เป็นอะไรที่แบบโรแมนติกมากครับที่นี่ ขออนุญาตขึ้นไปนั่งหน่อย ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ริมเขื่อนแล้วครับ รู้สึกว่าตอนนี้น้ำเพิ่มนะ ใช่ ตอนที่ผมมากับเพื่อนครั้งที่แล้วอะน้ำมันน้อยกว่านี้ ตรงนี้จะไม่ไม่มีน้ำเลยนะฮะ ตอนที่ผมมากับเพื่อนอะ คือ คือตรงนั้นจะเป็นแบบเป็นสันเนินดินเลยอะ เป็นสันทรายเลยครับ มีนก มีนก เขาเรียกว่าอะไร มีนกทำรังอยู่ตรงพื้นตรงดิน ตรงนั้นนะฮะจะเป็นสันทราย แต่ตรงนี้น้ำมันขึ้นมาสูงมากเลยฮะ ผมมองไม่เห็นพื้นดินเลยอะ ปกติตรงนั้นจะเห็นจะเป็นพื้นดินให้คนลง เดินลงไปเล่นได้ครับ แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว แสดงว่าน้ำเพิ่มขึ้น ช่วงปลายปีน้ำมาจากไหนนะ ฝนก็ไม่ค่อยตก เขื่อนบางพระนะฮะตอนนี้ อยู่ที่เขื่อนบางพระ ชลบุรีครับ ปั่นจักรยานเล่นได้สบายเลย แต่เสียดายมอไซค์ขึ้นมาไม่ได้นะ <laughs> ขึ้นมาได้แต่จักรยานแล้วก็คนเท่านั้นนะครับ มอไซค์ จริงๆแล้วอ่ะมอไซค์อ่ะขับเข้ามาทางด้านนู้นได้นะ แต่ก่อนน่ะได้นะฮะ แต่ก่อนนู้นนู่นนู่นจะเป็นที่กั้นตรงนู้นน่ะ ขอโทษที กล้องซูมแล้วไม่ชัด ตรงนู้นจะขับเข้ามาได้ แต่ตอนนี้จะเป็นที่กั้นละ มอไซค์ไม่สาไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ ทางเข้าก็ทางเข้าก็ทางเข้าเข้ามาไม่ยากนะฮะ พอเข้ามาจากเส้นหลักเส้นสุขุมวิทอะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามา เขาเรียกว่าถนน ถนนอะไร ถนนอะไรวะ ถนนเจ็ด หมายเลขเจ็ด ถนนอะไรว่า จำชื่อถนนไม่ได้ แต่คือเลี้ยวซ้ายเข้ามา แล้วก็ตามซอยมาเรื่อยๆเลย ไม่ไกลครับ ประมาณ สองสาม กิโลก็ถึงเขื่อน มองไปนี่เหมือนทะเล <laughs> ถ้าตอนน้ำขึ้นเนี่ยจะเหมือนทะเลนะฮะ แต่คือคราวที่เดือนที่แล้วเดือนสองเดือนก่อนที่ผมมากับเพื่อนนี่คือ มันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าที่เก็บน้ำอ่ะ คือตอนนี้มันจะมองไม่เห็นเขาเรียกมองไม่เห็นฝั่งแล้ว นู่นฝั่งจะอยู่ด้านนู้น มองไปนี่เหมือนทะเลเลยนะ หลายคนคิดว่าผมนั่งอยู่ริมชายหาดริมทะเล <laughs> แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นเขื่อนบางพระ อ่างเก็บน้ำบางบางพระหรือเปล่า ไม่รู้เขาเรียกว่าเขื่อนหรือเปล่า แต่มันก็เขื่อนนั่นแหละ มันเป็นแบบเป็นเขื่อนอย่างเงี้ย เห็นปะ มันเขื่อนนั่นแหละ แต่เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำ ขึ้น ปะ เดี๋ยวเปลี่ยนวิว ก็ยังไง ถ้าชอบก็กด กดไลค์นะครับ กดไลค์วิดีโอของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscriber ด้วยนะครับ ขอบคุณครับกับ Morgan Travel แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ